ครับทดสอบ ICP นะครับของ ICS นะครับใช้แก๊ส 12K นะครับของ ตัวนี้นะครับ ลองดูกันนะครับลูก 0.20 กรัม ของ NSP นะครับมาดูความเร็วกันนะครับ308นะครับพอๆกับแรงลมนะครับใกล้ๆเคียงกันนะครับแรงลมแรงกว่านิดเดียว309 3294 286 295 305 296 316 298 314ทดสอบถึงลูกนะครับ ผมใส่ลูกเข้าไปก็หลายลูกอยู่นะครับแต่ไม่ต้องยิงให้หมดนะครับรู้ความเร็วกันนะครับ ลูก NSP 0.20 กรัมนะครับแล้วก็แก๊สนะครับ M-Top ตัวนี้นะครับ โอเคแล้วครับ สวยงามนะครับสวยงามมากๆแกบอกว่าไม่เคยได้ใช้งานเลยก็จริงนะฮะไม่มีรอยตำหนิเลยแม้นิดเดียวนะครับ ยังไม่เคยใช้งานด้วยนะครับแม้ก็ ไม่มีรอยถลอกนะครับแม้ตัวล็อกในนิดเดียวนะครับอาจจะใส่ไปประมาณสักครั้งสองครั้ง นะครับ สวยงามก็สวยดีครับเดี๋ยวยังไงเรามาลองดูกันนะครับว่า ความเร็วลูกจะประมาณสักเท่าไหร่นะครับเมื่อใช้ลม HPA ปล่อยที่ประมาณ80นะครับ PSI นะครับ เดี๋ยวมาต่อลองดูกันนะครับ เอาละครับผมต่อถังลมนะครับปล่อยลมประมาณ80 PSI นะครับลองดูกันนะครับผมใช้ ปืนของ ICP นะครับ ICS นะครับมาลองดูกันนะครับความเร็วลูกจะสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตัวนี้ไม่ใช้แม็กของมารุอิได้นะครับ อย่างเงยกล้องนิดหนึ่งนะครับ เอาละครับมาลองดูกันนะครับใช้ลมที่100นะครับ โทษทีนะครับที่80 PSI นะครับปล่อยลมน้อยนะครับ HPA นะครับ ใช้ลูก 0.20 น่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับเพราะว่าแถมมากับ <laughs> มันติดมาในแม็กอยู่แล้วนะครับมาดูความเร็วกันนะครับ ว่าความเร็วจะเท่าไหร่ครับ อ้าวแล้วครับ298นะครับประมาณนี้แหละครับ นะ298ลม HPA เนี่ยมันจะเสถียรนะครับ200นะครับ96 99 95นะครับ292นะครับ294 278 287 295นะครับประมาณนี้นะครับ เนี่ย292นะครับ นี่ปืนของ ICS นะครับ ตัวก็ความเร็วก็ประมาณนี้นะครับถ้าใช้แก๊สนะครับ แก๊สที่ 12K นะครับโอเคนะครับ ถือว่าเสถียรนะครับขอบคุณมากครับคุณพีระดลนะครับ ในไลน์ท่านชื่อว่าโปรโปรนะครับ ขอบคุณครับที่แบ่งปันมาให้นะครับตัวอะแดปเตอร์และพร้อมด้วยแม็กของ มารุอินะครับซึ่งใช้ได้กับ ของปืน ICS นะครับ โอเคได้รู้ความเร็วนะครับขอบคุณมากครับสวยงามครับ ครับคราวนี้เรามาลองดูว่าถ้าหากว่าเราปล่อยลมที่100 psi นะครับกับปืน ICS ตัวนี้นะครับแล้วก็แม็กนี่ก็เป็นแม็กของ แม็ก HPA นะครับของ มารุอินะครับเป็นแม็กมารุอิซึ่งใช้ได้กับของ ICP ICS ตัวนี้ได้นะครับ ผมไม่อยากจะปล่อยแรงมากกว่านี้นะครับแค่100นะครับถ้าเป็นปืน WE หรืออะไรเนี่ยผมจะปล่อยที่150แต่ตัวนี้ลองลงที่100ลองดูนะครับเมื่อกี้ ทดลองที่80ไปแล้วนะครับ แม็กยังไม่ล็อกนะครับล่วงเลย เอาละครับคราวนี้ล็อกแล้วนะครับ มาลองดูกันครับ ขึ้นไป2นัดเลยมั้ง2นัด3นัดแล้วเอาคราวนี้ ลองดูกันนะครับนี่3นัดนะอย่าไปนับ2 4 7 3 3 1อันนี้ครับนะฮะถ้าก็เราปล่อยที่ลมที่100นะครับ3 3 1นะครับ มันจะแรงเกินไปหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวสไลด์จะแตก3 3 5 4นัดแล้วครับผมใส่ไป10นัดนะครับ3 2 5 3 2 5 3 2 7ไม่ค่อยขึ้นเป็นยังไง3 2 7 3 3 0 6นัดเลยนะครับ เป็นยังไง มันจะค้างอยู่อย่างนี้นะครับมันไม่ค่อยขึ้นนะครับอาจจะ สปริงดันอ่อนไปหรือเปล่านะครับถูกต้องนะครับผมไขลานน้อยไปหน่อยนะครับเลยแรงดันไม่ค่อยมีนะครับ ต้องไขลานขึ้นไปนะครับ แรงดันมันถึงจะมีได้นะครับ ไขน้อยไปหน่อยเมื่อกี้ลืมนะครับ เมื่อกี้กี่นัดแล้ว6นัดแล้วนะครับ ถ้าไขลานดีๆก็คงจะแรงดีนะครับมาดูนัดต่อไปนะครับ ไม่ไหว7นัดเลยนะครับ2 3 2 4 3 2 6 8นัด9นะครับ3 1 1 3 2 9นะครับนี่คือ10นัดของลูก 0.20 กรัม ของNSP นะครับ ก็ได้รู้ความเร็วกันแล้วนะครับ ว่าแรงลม HPA นะครับใช้กับแม็กมารุอินะครับก็สามารถที่จะใช้กับ ICP ได้นะครับของ ICS แต่ว่าอย่าปล่อยลมให้แรงมากเกินไปนะครับ จะมีปัญหากับสไลด์ได้นะครับ กับข้อดีของ ลม HPA ตัวนี้นะครับ ก็คือหมายความว่ายิงได้ตลอดนะครับแล้วก็แม็กไม่เย็นนะครับสามารถยิงได้ตลอดนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะ ใช้ลม HPA ก็ลองศึกษาดูนะครับผมทดสอบความเร็วไว้แล้วนะครับประมาณนี้นะครับถ้าเป็นมารุอิหรือว่าปืนมารุอินี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ80หรือไม่น่าจะเกิน80นะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ